สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดาและมารดาคุณครูประชาจารย์ดวงศีลดวงธรรม อริยตาพระพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ธรรมลุบันดาลทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาจงมาเป็นวาจามาเป็นลมปาก พญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลให้ลูกให้หลานร่างสังขารนี้ปรมาไตยภูเดนชัยปรมาตาสุปเตนเวนโซมกตังอรมตาสุปกไตยอวยชัยอวยพรปรมาตอนซ่อนมกตินให้สายศีลสายธรรมสายบุญผู้ชนทั้งหลายหญิงชายวกรยตาสุปกตนผู้ชนทั้งหลายปรมตะสุปติน อริยันตินวันโซโพภาปริยะอันนามาตาสุปตักผู้รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี อรมตาในชาติในศาสนาก็ดีปรมตาต่างชาติต่างศาสนาก็ดีทุกคนทุกท่านปรมตันสุนมันเต อรมตาสุปตองช่องของอรมตะสุปติวิสะปกริยตาสุปกเตีย TraiThep Channel กะเลไมเตลสุปโกละสูอัลมกตาสุปตูบยูทูบกูมกลมตา เคยถ่ายภาพเคยอัดเสียงหลวงมกรมตาปู่เรียนชัยปรมตาตั้งสมัยอยู่นครนายกกกมกรยติก ตั้งแต่สีขาลาเพศมาเพิ่งได้เจอกันปริยตันส้นมกตาอรมตาสุมกตาภาษาที่พูดอริยันตนส้นมันเตาก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมอริยโตโซมกตัมเป็นบทบาทพระคาถาธรรมอริยันตันสุนมันติมาวันนี้อรมตะสุปไตยขออวยชัยอวยพรให้ท่านทั้งหลายอรมตุลผู้มีบุญมีคุณกุรยโตโซปเตาเคยให้เข้าป่าอาหารเคยตักบาตรจังหันเคยให้ทำให้ทานปริยตานสุนมันโต อรมเตยเคยให้ที่อยู่ที่อาศัยเคยให้ปัจจัยสี่ข้าวปลาและอาหารอรมไตยเคยให้ปรมตาที่อยู่ที่อาศัยปรยันโต อริยันตนส้นมนกตะสุปตาให้การยตาข้าวปลาอาหารทั้งยารักษาโรคพาหนะพาไปพามาปกรยันโตโซมะกวยอริยันตาสุปกตาข้าพเจ้ากับผมขน้อยอริมาตอยสุปกไตไลโซโมโกมกตัมอริยตะสุปตาภาษาที่พูดเป็นภาษาธรรมพระเจ้าคาอริยติอโตโสมาตุภูมกตังเพราะร่างไม่ร่างทั้งหลายปกริยตะสุปเตียความเชื่อความศรัทธาไขมันปริยตันส้นมันตุนบุญใครทำใครได้ปรมาเต่าข้าวใครกินใครอิ่มอริยตาสุปโกโสโสมกตาบุญบาปไม่มีขายตามตลาดพระเจ้าข้าอรมาไตอยากได้เฮ็ดเอาทำเอาอริยันตาสุปตูสวดมาเรียนมาปรมตะสุปเตาปีเก่า 2566 ผ่านไปแล้ว อรมไตยปีใหม่ พ.ศ. 2567 เข้ามา อารยันโต โสนโมนกโต ขอให้มีโชคมีลาภ อารยันเตวโสมกตุก เมื่ออารยันตาน ร่างสังขารทำการสิ่งใดให้บรรลุบันดาลให้สำเร็จ อารยันโตโสปกตะ ทำมาค้าขายหงายมือ ให้คล่องแคล่วว่องไว ปรมตอยลงทุนน้อยได้มาก อารมตะสุปติง รางวัลที่ 1 ฉลากสีแดง นะมีนะมานะชาลิติ อารยันโตโสปกา นะมีนะมานะชาลิติ อารยันโตนะมีนะมานะชาลิติ อารยันโตนะโมนะมีนะมานะชาลิติ สัมมาอรหัง จิตตัง ภคินิเม จิตตัง ปุริโส โสทายะ ปัจจยะทานัง สังมิ อิติ อิติ สุขโต โหตุ ปุคคละมะตาน ถ้าร่างสังขารพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งผู้ให้ผู้รับ ปริยตะสุปไตย ส่วนปู่เดือนชัยทำทาน ปริยตานธรรมโก โอรมตะสุปตะสุปเตเวสะปะตัม เอาธรรมนี้ปรมไตยแจกจ่ายปะกะไรมาตายที่เรียนมา แสนจะลำบากแลกมากับชีวิต อารยันโตนส้นมังกตา อารมาตวงดวงศีลดวงธรรมดวงญาณ รุกขเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระภูมิเจ้าที่ ศีลธรรมพระพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ อารยันโต อารมาแต่พ่อแก่แม่เฒ่าปู่สังกสาย่าสังกสีปู่ฤาษีทั้ง 108 109 เทพพรหมองค์อินทร์เทวดารุกขเทวดา พระอินทร์พระพรหมพระภูมิเจ้าที่ ปะกะโตโกมะกะละเยียเตียนเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่จงปกปักรักษาเราท่าน อารยันตันสุนมะโกโตโสนะโมเตวะสะโอมะกะละมะตัว ทั้งครอบครัวตาริยันเตวะเตาลูกเต้าหลานเหลนบริวาร โอรยันตานสุนมังการิยันตานสุนมังกะทุก ท่านที่ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่สุขขอให้สุขยิ่งขึ้น ทั้งตัวข้าพเจ้าเอง สังขารข้าพเจ้าเอง ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ สุขให้สุขยิ่งขึ้น อารมตาย้ำ ถ้าเรามีกรรมมีเวรต่อกัน ปรมาตันรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี อารมตาสุปกเต เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ปรมตะสุปไตย อารมตัม ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ณ บัดนี้ด้วยเถิด ชีวิตที่เหลือลมหายใจยังเข้าออก ขอให้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบารมี ร่วมกินร่วมทำร่วมทานร่วมปฏิบัติด้วยเถิด อารยันเต อารยันตอง ขอเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน ปรมัตตาสุนมังโก อารยาตาสุปตวง ดวงศีลดวงธรรมจงปกปักรักษา ธรรมะธรรมาวาจาจิตหวดเตวันโสอโกนางกาสูมะกะเติม ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญ อารยันตนส้นมันตาสมปรารถนาเทอญ สาธุ โอ้ จิมิกรมติง รางวัลที่ 1 ฉลากสีแดง เลขสิออก เหมือนเดิมนั่นแหละ แนทแนท แนทแนท ฮ่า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  สาธุ